น้องๆคะมาแล้วนะคะอิโนะซึเกะนะคะ จากดาบพิฆาตอสูรค่ะ ก็เริ่มวาดจากส่วนใบหน้านะคะ เหมือนเดิมเลยนะ ตรงคางก็แหลมนิดนึงนะคะ ใส่ผมนะคะ โดยเฉพาะตรงกลางนะคะ ที่เป็นหน้าม้าเนี่ยก็จะค่อนข้างยาว แล้วก็มีไขว้กันตรงกลางด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีการแบบว่าใส่ผมด้านข้างนะคะ ที่พี่กำลังใส่อยู่นี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นเอ่อพลิ้วๆแบบนี้นะคะ ด้านบนก็เป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ ตามแบบในวิดีโอเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะลงมาใส่ส่วนคอแล้วก็ส่วนไหล่นะคะ ต่อเลยนะคะ ขึ้นไปที่ส่วนคิ้วกับตานะคะ คิ้วก็จะบางนิดนึงเนาะ แล้วก็เอ่อลากเส้นขึ้นนิดนึงนะคะ ส่วนตาก็จะตาโตนะคะ ใส่เอ่อมีขนตาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อิโนะซึเกะเนี่ยพี่ก็จะใส่สีเข้าไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่ผมเนี่ยก็เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยการนำสีน้ำเงินมาใส่ที่ปลายผมนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆคนไหนชอบอิโนะซึเกะบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สำหรับอิโนะซึเกะเนี่ยพี่ก็ใช้สีแดงนะคะ มาใส่เป็นเลือดตรงกลางหน้าผากด้วยนะ ทำเป็นเหมือนกากบาทเลยหยดลงมาด้วยค่ะ